ประเทศไทยได้บัฟเพิ่มจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีพม่ามาตั้งแต่ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย Heart of Iron สี่ ได้มีแบบสอบถามที่ได้แจกให้กับผู้เล่น เพื่อเก็บข้อมูลใช้พัฒนาเกมในอนาคต และผมก็ได้เข้าไปทำแบบสอบถามอันนั้นด้วย จริงๆมันก็แจกให้ทุกคนนะนะ ถ้าใครได้ไปทำก็ ในแบบสอบถามเนี่ย มันก็ถามประมาณว่าสนุกกับเกมแค่ไหน สนุกกับอะไรภายในเกม แล้วก็อยากให้เพิ่มอะไรไหมภายในเกม เอาจริงคำถามมันเยอะมากนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้เป๊ะๆ ก็เป็นแบบสอบถามทั่วไปนะ แต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลย มันก็คือคำถามว่า คุณชอบเล่นประเทศอะไรภายในเกม และหนึ่งในคำตอบนั้นเนี่ยมันคือ Minor Nation นะ หรือก็คือประเทศเล็กๆนั่นเอง แล้วมันก็เขียนวงเล็บไว้ด้วยว่าฝรั่งเศส โปแลนด์ แล้วก็สยาม ใช่แล้วครับ ผมก็งงว่าสยามมันมายังไง หรือว่าผู้พัฒนากำลังแอบทำโฟกัสเกี่ยวกับประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยในเกมเราจะเห็นว่า เกมมันแอบเพิ่มบัฟให้กับประเทศไทยมาเฉยเลยนะ แล้วก็พม่ามายังไงก็ไม่รู้ หรือว่าผู้พัฒนาอาจจะแอบทำ โฟกัส Southeast Asia หรือเปล่า อันนี้ก็คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมาดูประเทศไทยดีกว่าว่ามันเพิ่มอะไรมาใหม่บ้าง โอเคครับ เริ่มเกมมาแล้วก็มาดูว่าประเทศไทยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ เดี๋ยวเราเช็ค เทคก่อนเลย มี ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนโฟกัสนี่ยังไม่มีนะ ก็ไม่ต้อง เป็นโฟกัสโหลเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะเล่นนะ คือการ ยึดแผ่นดินจีน เอาจริงไม่ได้ยึดแผ่นดินจีนทั้งหมดหรอก แต่ว่าผมจะเอาแค่กวางซีตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะได้ทรัพยากรเบิ่มๆ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ผมจำได้ว่าไอ้ที่ปลูกสร้างประเทศไทยเนี่ยมันสร้างได้น้อยกว่านี้นะ รอบนี้ดูเหมือนสร้างได้เยอะขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจำผิดวะเนี่ย ก็ช่างมัน เดี๋ยวเราเริ่มโฟกัสเลย เราไปสาย การเมืองก่อน ไปลุย อ่ะ สร้างถนน อย่างละหนึ่งนะ โอเค ก็สร้างถนนไปแล้วกัน แต่ว่าจังหวัดละหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยสร้างโรงงานเขียว ที่ผมสร้างอย่างละหนึ่งก็เพราะว่าในโฟกัสเรามีอันนี้เนาะ โฟกัสสร้างถนนให้ฟรีอยู่แล้ว เราก็สร้างอย่างละหนึ่งพอ ส่วนวิจัยก็เดี๋ยวเราไปวิจัยยกพลขึ้นบก เดี๋ยวเรา ช่วยญี่ปุ่นนะ ลุกลานแผ่นดินจีน โอเค ส่วนอีกอันก็เราไปรถถังแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็จัดอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ commander เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเดินเวลาเลยแล้วกันนะ ไปเวลาห้า เครื่องบิน เออ ขายทิ้งไปก็ได้มั้ง มันระยะบินมันน้อยนะ เราขายทิ้งไปเลย โอเค โฟกัสแรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปก็ไปโฟกัสโรงงานเลยแล้วกัน ว่าตอนนี้โรงงานเราน้อยอยู่ นักการเมืองอันแรกก็ผมใส่เป็นเพิ่ม เอ่อ เพิ่มฟาสซิสต์รายวันนะ จะได้เปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นเผด็จการ แล้วก็จะได้อยู่กับญี่ปุ่นได้นะ โอเค โอเคครับ ระหว่างนี้เราก็รอเวลาไป พัฒนาประเทศนะ เพราะว่ากว่าญี่ปุ่นจะตีจีนก็ประมาณปี สามเจ็ด สามแปด นะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ สามแปด แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าร่วมกับญี่ปุ่น แล้วก็ผมจะยกพลขึ้นบก แถวๆนี้นะ บางซี แล้วก็ช่วยญี่ปุ่นหรือว่า บุกจากข้างล่างขึ้นไป รีบเก็บแต้มนะ เก็บแต้มสงครามเยอะๆ จะได้ตอนจบสงครามเนี่ย เราจะได้แต้มมายึดดินแดนกวางซีนะ โอเคครับ หลังจากผ่านมาปีนึงก็ตอนนี้ ผมทำโฟกัสโรงงานแบบว่าโรงงานพลเรือนครบหมดแล้ว ตอนนี้ถนนในประเทศก็ ตรงกรุงเทพนี่เวลห้าตันเรียบร้อย เวลาสร้างอะไรนี่ก็ไวมาก แบบว่าความเร็วคูณสองเลย แล้วเดี๋ยวเราสแปม โรงงานเขียวเลย ตรง กลางเมืองกรุงเทพเลยนะ แถวภาคกลาง แล้วก็เรามี buff อันนี้ด้วยที่เพิ่มมาใหม่ สร้างเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเราก็เป็นสยามเอ็มพายเรียบร้อย เพราะว่าแต้มการเมืองเราเป็นเผด็จการเกินครึ่งละ ก็เปลี่ยน ระบอบการปกครองเรียบร้อย ขออยู่กับญี่ปุ่นได้เลย เราก็อยู่เลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับ อยู่ฝ่ายเดียวกับญี่ปุ่นแหละ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่ม ตีจีนเรียบร้อยแล้วนะ จีนก็รวมชาติด้วย ขึ้นแจ้งเตือนมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังตีไม่เข้านะ เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มสงคราม ส่วนญี่ปุ่นก็โดน debuff เยอะด้วย โคตรเยอะนะ เดี๋ยวประมาณปีสามแปดนะ เราค่อยเข้าสงคราม ตอนนี้ขอผลิตของ เตรียมให้ทหารก่อน เดี๋ยวเราจัด template ด้วย โอเค template เราจัดประมาณนี้นะ template สุดโหด จะเห็นว่าจริงๆก็ template ธรรมดาแหละ อันเนี้ยคือธรรมดา แต่ว่าผมจะใส่รถ เอ เอ เข้าไปนะ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ย หน่วยของเราไม่มีเกาะนะ แต่พอใส่รถ เอ เอ เข้าไป มันจะเพิ่มเกาะมาแทนนะ และที่ผมใส่เป็นรถ เอ เอ เนี่ย ก็เพราะมันกิน supply ไม่เยอะด้วย ในแถบจีนเนี่ย supply นี่น้อยมากนะ เพราะว่าเป็นแถบภูเขา แล้วก็จุด supply hub ไม่ได้เยอะด้วย แถบเอเชีย ก็ใช้ template อันนี้แหละ เฮ้ยเอาจริงตอนนี้ก็ปีสามแปดแล้วนะแต่ว่า ทหารยังไม่พร้อมเลยทหารน้อยเกินนะตอนนี้ เดี๋ยวรอสักสิบตัวเนี่ยผมว่าพอดีแล้ว สิบตัวนี้อาจจะเริ่มบุกได้เลย แล้วก็ระหว่างบุกเนี่ยก็ฝึกทหารไปด้วยแต่ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวอยู่เลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ทหารสิบตัวเรียบร้อยก็เดี๋ยวฝึกให้เวลตันเลยก็คือตันเวลสามนะ ส่วนถ้าจะเกินกว่านี้ต้องไปยิงในสนามรบแล้ว โอเคถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวบุกเลย โอเคแผนการบุกก็จัดเรียบร้อยแล้ว เตรียมยกพลขึ้นบกนะ รอฝึกเสร็จอย่างเดียวตอนนี้ เฮ้ยโอเคญี่ปุ่นเริ่มยกพลขึ้นบกแล้วเดี๋ยวเรา บุกเลยก็ได้มั้ง เราฝึกแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวบุกไม่ทันนะเดี๋ยวญี่ปุ่นเอาไปกินหมด โอเค เราเข้าร่วมสงครามเลย เรียบร้อยของไม่เต็มด้วย อ่ะบุกเลยดูว่ายกขึ้นหรือเปล่า น่าจะขึ้นได้นะ ว่าทหารส่วนใหญ่เราของเต็มหมดแล้วมาแล้ว เดินทางมาถึงนี่แล้วน่าจะขึ้นได้ทหารไปกองฝั่งญี่ปุ่นหมดแล้ว เฮ้ย ขึ้นมาแล้วก็บังคับ มือ อันนี้ เดิน ลบด้วยเดี๋ยวทหารมันเดินมั่ว นี่ไปนู่นแล้ว โอเคประมาณนี้ กดบัฟเพิ่มด้วยโอเคถ้าเรือนี้เราขึ้นได้ เหลืออันซ้ายนะถ้าอันซ้ายขึ้นได้นี่สบายเลยเตขึ้นได้ไหม เก้าสิบแล้ว น่าจะชิวๆโอเคเราขึ้นได้นะ ก็เดี๋ยวจัดแนวใหม่เลย ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราบุกไปเอา supply hub นะ จะได้มี supply ใช้ มีตรงนี้อันนึง ตรงซ้ายอันนึง ตรงกลางนี่ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวอาจจะบุกไปซ้ายแทน เพราะว่า supply hub มันใกล้ๆเนาะไปวางแนวประมาณนี้ เออประมาณนี้ก่อน เพราะว่าทหารน้อย เดี๋ยวเอามาเติมทีหลังนะ บุกแบบเต็มรูปแบบ เตบุกตอนนี้ก็ แนวเชื่อมกับญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะสบายขึ้นนะ ว่าญี่ปุ่นอู้ เตฟางซีแตกเมื่อกี้นะ ขึ้นมาเมื่อกี้เลย ก็เดี๋ยวบุกต่อนะ เก็บแต้ม ถ้าได้เมืองหลวงจีนเนี่ย เราก็น่าจะได้แต้มเยอะอยู่ น่าจะพอยึดกวางซีได้ ตอนนี้ supply ก็เริ่มขาดแล้ว ผมก็สร้างอันนี้รอแล้ว supply hub นะ มี buff กด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กดไปเมื่อกี้ เตใกล้ถึงเมืองหลวงแล้ว ทหารจีนเพียบเลย ตรงเมืองหลวงนะ ว่าเราบุกเข้าอยู่นะ ทหารจีนที่เมืองหลวง ทหารเราเวลเยอะมาก จริงๆตอนนี้มันก็จบแล้วนะ แต่ว่าเหมือนต้องยึดอีกเมืองหนึ่งนะ ให้มันต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเมืองนี้ปะ รอญี่ปุ่นยึด อ๋อ นี่ไง จบแล้ว โอเคครับ จบแล้วเราได้แต้มประมาณ สองร้อยหกสิบแปด แต้ม ก็เพียงพอในการยึดกวางซีหรือเปล่า เอา เอาที่มันทรัพยากรเยอะๆนะ จุดนี้ ตรงนี้ยึดได้ด้วยครับ สองอัน นี้ตรงนี้ยึดได้ ตรงนี้ก็ได้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ได้กวางซีมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกจุดหนึ่งแต่ไม่พอนะ ปลูกเยอะกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะพอแหละ แต่ว่าแค่นี้ก็พอละ ทรัพยากรเยอะแล้ว เออ โอเค ก็จบประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับประเทศไทยวันนี้ กะว่ามาเล่นนิดๆหน่อยๆพอละ เพราะว่าเห็นบัฟใหม่ บัฟอันนี้นะ ก็รอโฟกัสไทยมา ไม่รู้ว่าจะมาเปล่า แต่ว่ามีเพิ่มพม่ามา ก็ผมคิดว่าน่าจะมาแหละ <laughs> ดี แอล ซี ต่อไปมันไม่เหลือแล้วเนาะ ก็มีแต่เอเชีย โอเคครับ ใครอยากให้เล่นอะไรหรือว่าเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ คลิปนี้ก็ไปแล้ว ประมาณนี้